พามาชมเพื่อนบ้านนะคะ กำลังถากหญ้าถางหญ้าค่ะ เพื่อจะลงแปลงผัก ปลูกผักไว้กินในครัวเรือน จะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปซื้อไปหาให้สิ้นเปลืองเงินทอง มีที่เราก็ต้อง ถากถางเพื่อไว้ปลูก กิน ได้ตลอดทั้งปี ปลูกได้ทั้งปี ขอแค่ มีความขยัน มีความอดทน เท่านั้นพอ จะได้แบ่งเบาภาระในครอบครัว เก็บเงินเก็บทอง ไว้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากินค่าอยู่ในครอบครัว แถมยังได้ร่างกายที่แข็งแรง คือการออกกำลังกายไปในตัว ได้สุขภาพ ที่ดี ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายเราให้ดี อย่าให้เจ็บ อย่าให้ป่วย อย่าให้ล้มได้ มิฉะนั้น ชีวิตของเรา จะไม่เหลืออะไร ขอแค่เรารักษาสุขภาพของเราให้ดี อย่าไปท้อแท้ อย่าไปวิตก อย่าไปกังวล ในสิ่งต่างๆ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราดูแลสุขภาพของเรา ให้สมบูรณ์ ให้แข็งแรง เราก็จะมีความสุข มีพละร่างกายที่แข็งแรง เราจะไม่อ่อนแอ และเราก็จะมีความสุขกับชีวิตของเรา ไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคที่จะต้องเผชิญไปในวันข้างหน้า ต้องเดินหน้าตลอด อย่าถอย ถ้าถอยแล้วเราจะไม่มีกำลังใจที่จะสู้ เรายังมีครอบครัว พ่อแม่ ลูกๆ ที่เป็นกำลังใจให้เรา เราจะฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ ขอแค่กำลังใจจากคนรอบข้างที่มีให้ จากคนที่เรารัก คนที่เราห่วงใย คนสำคัญของเรา แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว